สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่ช่อง YouTube ปัญญาจารย์ 98 หรือปญจ 98 ต้องคิดอย่างผู้นำ ตอนที่ 26 สู้ปัญหาเข้าหาปัญหา จากการแบ่งปันของอาจารย์วีรชัยหรือสลัด และ ศาสนาจารย์ผู้ปกครองอาวุโสชวนพิษโกแว ในหนังสือ ต้องคิดอย่างผู้นำซึ่งเป็นสาระสำคัญของปัญญาที่จะได้รับ จากพระเจ้าจากพระวจนะ ของพระองค์ที่ทรงประทานแก่มวลมนุษย์ทั้งหลาย ต้องคิดอย่างผู้นำตอนที่ 26 มีหนังสือมากมายในท้องตลาดพูดถึงวิธีการแก้ปัญหาต่างๆเราต้องขอบคุณท่านเหล่านั้นที่พยายามชี้ทางสว่างให้กับบางคน ที่กำลังเผชิญกับมุมมืดและทางตัน แต่เราทั้งหลายทราบดีว่าโลกของเราเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมาก ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วิถีชีวิตของคนเปลี่ยนไป เช่นกฎเกณฑ์ต่างๆทางสังคม ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ค่านิยมส่วนตัวด้วย ฉะนั้นรูปแบบของปัญหาต่างๆก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วด้วยวิธีแก้ปัญหาเดิมๆที่ใช้กันมาเริ่มล้าสมัยคนเรามองหาวิธีใหม่เรื่อยไป ปัญหากับมนุษย์เป็นของคู่กันที่เราเติบโตกับมัน และอยู่กับมันจนกว่าเราจะจากโลกใบนี้ไป ถ้าเราจะเปรียบเทียบปัญหากับชีวิตของเรา ก็เปรียบเทียบเสมือนคน กับเหงื่อใครที่ไหลย้อยเราชำระมันวันนี้สะอาดรู้สึกสบายใจ แต่เราพบว่าวันพรุ่งนี้มันก็มีให้ชำระอีกเช่นเคย ความจริงเป็นเช่นนี้เราควรมีทัศนคติในแง่บวกเกี่ยวกับปัญหา ปัญหาไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ไม่เคยทำให้ใครมีความรู้สึกดีและชอบ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าปัญหาจะนำความไม่ดีมาสู่ชีวิตเสมอไป แท้จริงปัญหาเป็นตัวผลักดันปลดปล่อยให้ปัญหาได้แสดงความสามารถออกมา เพราะปัญหาทำให้เราทุกคนแสวงหาความรู้ แสวงหาปัญญาเพื่อสยบปัญหาต่างๆ บางครั้งเราคิดว่าเราแต่ผู้เดียวที่มีปัญหาบางคนคิดมากไปกว่านั้นอีก ว่าน่ากลัว เราเป็นคนมีกรรมมีบาปขาดความรู้ขาดทรัพย์จึงมีแต่ปัญหา ความคิดเช่นนี้ผิดอย่างแน่นอนครับ โปรดทราบเถิดว่าไม่ว่าคนเราจะเกิดมายากดีมีจนอย่างไร มีปัญหาด้วยกันทั้งนั้น รูปลักษณ์ของปัญหาแตกต่างกันไปคนรวยคนมีเกียรติคนมีความรู้คนมีตำแหน่งหน้าที่การงาน เขามีปัญหาแบบของเขาที่เราอาจจะไม่รู้จักหน้าตาของปัญหาขณะเดียวกันบุคคลเหล่านั้นก็อาจจะมองไม่เห็นปัญหาของเราว่าเป็นเช่นไร แต่สิ่งที่สำคัญที่จะเรียนรู้ก็คือ ไม่ใช่ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราที่สร้างความเดือดร้อนแก่ชีวิต แต่วิธีคิดและการตอบสนองต่อปัญหาของแต่ละคน ต่างหากที่นำความเดือดร้อนมาให้ ถ้าเราสร้างกรอบความคิดว่าการมีปัญหาเป็นเรื่องธรรมชาติความเจริญ ความก้าวหน้า การพัฒนารูปแบบก่อให้เกิดปัญญาเกิดปัญหาขึ้นมาได้ ผมไม่ทราบว่าใครเป็นผู้กล่าวถ้อยคำนี้ ชีวิตคือการต่อสู้ คำพูดนี้สะท้อนให้เห็นสัจธรรมของชีวิตที่แท้จริง เราไม่ต้องอายใครและไม่ต้องรู้สึกผิดที่มีปัญหา เมื่อปัญหาปรากฏออกมาอย่าใช้อารมณ์ความรู้สึกตอบโต้ต่อต้านต่อสู้ทันทีทันควัน สิ่งแรกที่ควรทำ และสิ่งนี้ทุกคนจะต้องฝึกฝนตนเองให้เป็นนิสัยก็คือการยับยั้งชั่งใจหยุดและคุมสติแล้ววิเคราะห์ การคุมสติได้เป็นการเปิดช่องทางให้มีปัญญาเคลื่อนไหว สิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งในขณะนี้ที่ได้รับความกระทบกระเทือนจากปัญหาก็คือ ต้องไม่ให้เกิดความสงสารตัวเองและมีรากแห่งความขมขื่นต่อผู้อื่น อย่าให้มีความแค้นและนำไปสู่การตำหนิติเตียนใครต่อใคร ถึงแม้ผมจะเป็นคริสเตียนมานานกว่า 60 ปีตั้งใจจะทำแต่สิ่งที่ดีงามทั้งแก่ผู้อื่นและตนเอง ตั้งใจที่จะเดินอยู่ในทางของพระเจ้า ผมยอมรับว่าผมเผชิญกับปัญหามาตลอด เมื่อมองย้อนกลับไปสู่อดีต ตั้งแต่วันที่ตัดสินใจเดินกับพระเจ้า ไม่มีช่วงไหนที่จะปลอดจากปัญหา ผมมีประสบการณ์เมื่อหมดแรงผมสัมผัสกำลังของพระเจ้า เมื่อจนตรอกพระเจ้าทรงเปิดทาง เมื่อขาดปัญญาผมได้สัมผัสปัญญาของพระเจ้า เมื่อถึงจุดสิ้นสุดพลังผมรู้สึกตัวเองได้อยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้า ผู้มีปัญหาทั้งหลายอย่าอายครับ อย่าหมดกำลังใจ อย่าทิ้งอาวุธและหนีรางวัลแห่งชัยชนะ สำหรับคนสู้ปัญหารอคอย อยู่จำไว้เสมอว่า ข้าพเจ้าเผชิญปัญหาทุกสิ่งได้โดยพระคริสต์เป็นผู้ชูกำลังครับ การแบ่งปันในค่ำคืนต่างๆในชีวิตหรือตลอดวันเวลาของชีวิตเรา ตลอดทั้งวัน 24 ชั่วโมง เราไม่ไร้ปัญหาหรอกครับต้องเจอและประสบปัญหาต่างๆเราก็ผ่านพ้นไปได้ ในเมื่อเรามีองค์พระเยซูคริสต์เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ องค์กรบริษัทห้างร้านการลงทุนต่างๆหรือในคริสตจักรหรือฝ่าย การดำเนินการต่างๆในองค์กรก็ดี ต้องคิดอย่างผู้นำครับมีใจที่ชอบธรรมและบริสุทธิ์และถ้อยคำของพระเจ้า ที่ได้แบ่งปันเอาไว้ของอาจารย์วีรชัยหรือสลัด เป็นข้อคิดที่จะต้องนำมาใคร่ครวญและทบทวนดูว่า ยังมีสิ่งใด ที่เราจะต้องแก้ไขอย่าปล่อยปละละเลยไป ให้เรารู้ว่าในโลกยุคปัจจุบันนี้ ภาวะโรคระบาดโควิด -19 ได้ให้มวลมนุษย์ทั้งโลกนี้ เปลี่ยนแปลงตนเองตามคำสอนของพระเจ้าให้อยู่ในกรอบวินัยให้เราอยู่ในการทรงนำที่มาจากพระเจ้าขอปัญญาจากพระเจ้าแล้วเราจะรอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วยการมีวินัย เราจะต้องไม่เป็นคนที่ดีวันเดียวคือวันจันทร์หลังจากวันอาทิตย์ได้นมัสการผ่านออนไลน์หรือไปคริสตจักร แล้วเราก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละครับ โควิด -19 จะไม่ปล่อยท่านแล้วเราขาดการระวังระวัยรอบด้านเราก็ไม่ปลอดภัยครับขอให้ต้องคิดอย่างผู้นำในตอนนี้เป็นพระพรแก่ชีวิตสำหรับผู้ที่ฟังและชมรายการเป็นพระพรอย่างยิ่งครับ สวัสดีครับ